ที่มานะคะในวันนี้นะคะก็ได้มา มอบเงินนะคะให้กับทุกๆท่าน
ไม่เจ็บไม่ป่วย แข็งแรงกันทุกคนเนาะ ส่วนร่ำรวยเนี่ยวันนี้เรานำความร่ำรวยมาให้กับท่านแล้วนะครับ เพื่อได้ใช้จ่ายซื้อโน่นซื้อนี่เนาะนิดๆหน่อยๆก็ไม่เป็นไรเนาะ ขอเสียงปรบมือขอบคุณทางชมรมคาราโอเกะอุดรธานีด้วยครับ
ฟังพ่อร้องบ้างนะครับ ในโลกแห่งความฝัน และวันที่เป็นจริง เรือพกพานำไปเพียงรักเต็มหัวใจกำลังใจเต็มสูบ
สาวแหล่ โอ้สาวแหล่บ้านนา ตาหวาน ได้พบน้องคืนนั้น สุขสำราญพบในงานผ้าป่า สามัคคี
โอ้สาวแหล่บ้านนา เจ้าสวยเด่นดังพระจันทร์วันเพ็ญ พอเปล่งสี อายขอฝากฮักน้องฝากไมตรีโปรดสงสารปราณีและเห็นใจ
ถ้าเธอเหนื่อยนัก หยุดพักเสียก่อน ลงตัวลงนอนแนบตักฉันนี่จะหนาวจะร้อนจะคอยหากมีหลักฝันถึงสิ่งดีหลีกหนีสิ่งเลว แม้เธอปวดร้าวก็ขอเคียงสู้ ฉันยังยืนอยู่คู่เธอมิแลงนายหากเธอยังถามว่าฉัน คือใครฉันคือหัวใจศรัทธาของพ้องโช นะครับโอกาสนี้ก็ขอบพระคุณพวกพี่ๆทั้งหลายนะครับ ชมรมคาราโอเกะนะครับที่มาวันนี้ หลายคนรอคอยนะครับ หลายคนพ่อตู้แม่ตู้หลายคนบอกมาเมื่อไหร่เนาะ เมื่อวานหลายคนก็ซ้อม กันตั้งหลายเพลงนะครับ เป็นกำลังใจนะครับถึงเพื่อนทุกคน ถ้าเธอเหนื่อยนัก หยุ พักเสียก่อน ล้มตัวลงนอนแนบตักฉันนี่จะหนาวจะร้อนจะคอยพัดวีหลับฝันถึงสิ่งดีหลีกหนีสิ่งเลว แม้เธอปวดร้าวก็ขอเคียงสู้ ฉันยังยืนอยู่คู่เธอไม่แนงนายหากเธออยากถามว่าฉันคือใครฉันคือหัวใจศรัทธาของพ้องชน หากเธออยากถามว่าฉันคือใคร ฉันคือหัวใจศรัทธาของพ้องชน ขอบคุณครับ